ไพ่ในเรื่องราวของการงานของชาวราศีกุมในรอบของเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปด หนึ่งใบค่ะ โอเค ในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมค่ะ ดูแล้วมีความหวังมีกำลังใจจังเลยนะคะ ชาวราศีกุมท่านใดที่มีการคิดมาระยะหนึ่งแล้ว บางคนไม่ใช่แค่คิดนะ มีการลงมือ ลงมือเตรียมพร้อมหรือทำอะไรมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความสำเร็จในเรื่องของการงานบางอย่าง ทำไมบีบี้ใช้คำว่าบางอย่าง คืองานประจำอะทำไปเถอะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะคะมันจะมีแค่งานงอก ถ้างานประจำหมายถึงว่ามันมีโอกาสมีโปรเจกต์อะไรไม่รู้โผล่ขึ้นมา งานใหม่ๆ งานที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อาจจะมีแทรกซึมเข้ามาในงานประจำของคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตจากหน้าไพ่ตรงนี้ต้องบอกว่า ชาวราศีกุมบางท่านอาจจะเมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะคะ อาจจะมีการเตรียมพร้อม เพราะตัวเองอยากที่จะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างของตัวเองก็ไม่รู้นะคะ แล้วมันมีการอาจจะเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะคะมีการเตรียมเงินไว้แล้ว อ่า อย่างเงี้ยนะคะ มีการเตรียมซื้อหาของบางอย่างไว้แล้ว เพราะมีการคาดการณ์ว่าอีก สองสาม เดือนหลังจากนั้น จะจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ บ้างนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดูจากไพ่ที่มันปรากฏตรงเนี้ย บางคนปูพื้นโปรเจกต์ที่ว่านี้มา สองสาม เดือนแล้วนะคะ แล้วก็รอถือกำเนิดอะ รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ รอจะทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสูบนะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เริ่มเห็นผลละ เริ่มเห็นการก่อร่างสร้างตัวของสิ่งนั้นแล้วนะคะ ของโปรเจกต์ที่ว่านั้นนะคะ ที่สำคัญ คุณมีทีมสนับสนุนชั้นดี หมายความว่าถ้าชาวราศีกุมที่ทำงานประจำด้วย แล้วอยากมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง ก็จะมีคนที่เป็นบริวารนะลูกเอ่ยภรรยาเอ่ยสามีเอ่ยอะไรเงี้ย ก็คือจะให้การสนับสนุนสนับสนุนเป็นอย่างดี ญาติมิตรอะไรเงี้ยจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ แต่มันเด่นจริงๆแหละกับคนที่แบบ อยากที่จะปล่อยโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งที่แบบรอคอยมานานอยากจะทำสิ่งนี้มานานแล้ว แล้วไม่ได้ทำสักทีอ่ะมันจะได้ทำต้องบอกเลยนะว่ามันจะได้ทำแล้วมันมีโอกาสที่แบบจะได้รับการตอบรับดีสูงด้วยนะคะ ต้องบอกตรงนี้นะคะนะฉะนั้นแล้วนะก็ให้มีกำลังใจในเรื่องของการทำงานเดือนนี้ไปนะคะ ใครทำงานประจำอยู่อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ ทำแล้วมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาไม่ต้องกลัวว่าต้องต้องแบกรับเพียงคนเดียว คือหลักๆอ่ะคุณอาจจะเป็น เป็นตัวนำในงานนั้นๆในโปรเจกต์ใหม่ตรงนั้นจริง แต่มันจะมีคนน่ะที่เป็นบริวารมิตรสหายในที่ทำงานของคุณน่ะก็คือจะมาช่วย support ให้กับคุณได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ นั่นคือข้อดีในเรื่องของการงานในรอบของเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ไปดูพลังงานหน้าไพ่ในเรื่องของการเงินกันสักนิดหนึ่งนะคะ การเงินของชาวราศีกุมในรอบของเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดแนวโน้มเป็นยังไงคะ ขอไพ่หนึ่งใบค่ะ การเงินเป็นยังไงล่ะ เห็นไหมล่ะ การเงินได้มีการใช้จ่ายไปเรื่องราวกับคนหมู่มากนะคะ ใช้ไปกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ บางคนบางท่านนะ ได้ใช้ไปกับเรื่องของการทำบุญ นะคะ การบริจาคทานนะคะ นะ บางคนคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นโต้โผอะ เออ เป็นคนแบบ เป็นคนตัวตั้งตัวตี เป็นคนรวบรวมนะ รวบรวม รวบรวมเงินนะคะ เพื่อเอาไปทำสิ่งที่เป็นการกุศลหรืออะไรต่างๆก็ตามที หรือนะคะ แม้แต่การทำอะไรบางอย่างที่อุทิศ นะคะ อุทิศให้กับ ญาตินะ ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้แต่การให้สิ่งสำคัญสำคัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ นะ ตรงนี้ก็มันจะเห็นเด่นชัดอยู่นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดือนนี้เกณฑ์การทำบุญของชาวราศีกุมนะคะ ก็มาโดดเด่นนะคะ หรือแม้แต่การ ดึงเงินส่วนตัวของตัวเอง เอาไปทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับคนที่ คนที่ตัวเองรัก คนที่ตัวเองระลึกถึงนะคะ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้เอาไปใช้ในเรื่องราวของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรนะคะ การเพาะปลูกต่างๆ การเลี้ยงสัตว์นะคะ สัตว์น้ำอะอย่างเงี้ยนะคะ ปลาเปออะไรก็แล้วแต่เถอะนะ หรือแม้แต่ ในเรื่องของเอ่อการไปทำเกษตรนะคะ เลือกพันไม้อะไรมาเพื่อที่จะให้มันผลิดอกออกผลมาเนี่ยนะคะ มีการลงทุนตรงเนี้ยค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่ด้วยเหมือนกันสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แนวโน้ม ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมเป็นยังไงคะ ขอไพ่หนึ่งใบค่ะ มาลุ้นกัน ปึ๊บ โอเค ความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม นะคะ นี่เป็นยังไงล่ะ อืม ห่วงอยู่นะ <laughs> เออมันอย่างนี้ ถ้าเป็นคนโสดนะ มีโอกาสที่เดือนนี้มันอาจจะมีคนอยากเข้าหาคุณ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณ คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกจริตกับคนนั้นสักเท่าไหร่อ่ะ นะคะ มันมีคนอยากเข้าหา แต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมา คุณอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วค่อนข้างจะหวงแหนเวลาส่วนตัวของตัวเองมากๆเลยนะ ใช้คำนี้นะคะ คือเหมือนคุณน่ะรู้สึก enjoy life กับชีวิตที่มันเป็นชีวิตโสด บางด้านบางมุมนะ ไม่ใช่ว่าทุกมุมนะ บางด้านบางมุม แล้วคุณมีความรู้สึกว่าถ้ามีคนคนนี้เข้ามา คนคนนึงเข้ามาเนี่ย ไอสิ่งที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้มันจะถูกพลากออกไป มันจะถูกมันหายไป ไม่อยากให้มีใครมาแบ่งเวลาคุณภาพเวลาแห่งความสุขตรงนั้นร่วมกันกับคุณ เออ คุณอยากใช้ของคุณคนเดียว คุณพอใจแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณ แต่คนที่เข้ามาก็คือ มีคนตามตื้อใช้คำนี้ก็แล้วกัน เขาไม่ปล่อยอ่ะนะ เขาไม่ปล่อย คือเขามีความรู้สึกว่าอยากเข้าหาคุณอ่ะ ไม่ทางใดก็ทางนึงนะคะ พยายามจะเสนอตัวเองเข้ามา หรือแม้แต่บางคนนะ เขารู้นะว่าคุณอ่ะกันเขาออก แต่เขาอ่ะก็คือไม่ยอมไง ไม่แพ้ ไม่ยอมแพ้ คือยังยังหาวิธีการหาช่องทางจะก้าวจะเข้าหาคุณให้ได้นะคะ สอง คนที่เป็นชาวชาวราศีกุมแล้วโสดนะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เวลาที่ตัวเองมีก็จะรู้สึกไปกับการพัฒนาตัวเอง รู้สึกว่าอยากเรียนนู้นเพิ่มเรียนนั้นเพิ่มลงทุนกับการศึกษานู่นนี่นั่นเพิ่มเงี้ยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่า หวงเราหวงอะเราหวงช่วงเวลาตรงนี้ของเราอะเอออะไรแบบเนี้ยนะคะอย่างที่บอกไป คนมีคู่ช่วงนี้ก็จะมีความเหม่งเหม่งตึงๆหน่อย <laughs> นะดูจากหน้าไพ่นะคือเออเขาเรียกอะไรอะเหมือนกับว่า บางทีบางครั้งมันมีในความเป็นคนมีคู่นะมันจะมีบางอย่างที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองอยากอยู่กับตัวเองอยากทำอะไรบางอย่างของตัวเอง ไม่คุณก็คู่ของคุณนะจะมีจริตจะมีลักษณะอากับกิริยาคือไม่ต้องมาวุ่นวายมาก นะรู้ว่าคิดถึงไม่ต้องมากอดตลอดก็ได้ รู้ว่าแบบเออรู้ว่าแบบว่าเอออยากแสดงความรักแต่ว่าไม่ต้องเข้ามาใกล้กว่านี้ นะคะน่าจะเป็น feel ประมาณนี้เลยบางคนบางคู่นะนี่มันจะเป็น feel เหมือน บางคนเขาเรียกว่าอ่ะถ้าเป็นคนท้องคนตั้งครรภ์อ่ะบางคนก็จะมีความรู้สึกเหมือนเหม็นเหม็นหน้าคู่ตัวเองอ่ะเออเราไม่อยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายกับเราไม่อยากให้เข้าใกล้นะคะส่วนคนที่บอกว่าเออไม่ได้มีไม่ได้มีภาวะการตั้งครรภ์อะไรตรงนี้นะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบ เธอไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรามากเราอยู่ของเราเองได้ อ่ะเราเราอยู่ได้เราแค่อยากใช้เวลากับตัวเองเราไม่ได้โกรธอะไรเธอนะแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบ ปล่อยเราอยู่คนเดียวบ้างได้ไหมไม่ต้องมาวุ่นวายกับเราตลอดก็ได้ <laughs> นะมันจะเป็นฟีลความรู้สึกอย่างนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองแต่แค่มีความรู้สึกว่าอยู่ๆก็หวงช่วงเวลาของตัวเองขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ไม่คุณก็คู่ของคุณนะคะลองไปสังเกตกันดูนะตรงนี้นะทีนี้ ในเรื่องของสุขภาพมาดูกันนิดนึงนะคะสุขภาพขอไพ่สุขภาพของชาวราศีกุมในรอบเดือนมิถุนายนหนึ่งใบค่ะ โอ้ไพ่มาแบบ ไพ่รอบไพ่ <laughs> หน้าตาไพ่บางใบก็แบบเราก็เปิดมากไม่ได้เนาะมันดูแบบหมิ่นเหม่เหลือเกินอ่ะเอาแค่นี้ <laughs> เอาแค่นี้นะนะคะไพ่ของสุขภาพของชาวราศีกุมจะมีความคล้ายคลึงกับราศีอะไรไม่รู้ก่อนหน้านี้ที่ออกคำพยากรณ์ไปเมื่อสองสาม สองสามราศีก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อในเชิงของสุขภาพเดือนนี้ชาวราศีกุมระมัดระวัง การไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวที่มาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะนอนดึกนะเนี่ยนอนดึกนะสองการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเอฟเฟกต์บางอย่างที่เกิดขึ้นจากการไปดื่มของ มึนๆเมาๆอะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์ประมาณนี้ต้องไประวังนะคะสามระวังภาวะในเรื่องของสุขภาพของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะคะอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเพศของเราทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะต้องบอกแบบนี้นะคะนะทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยอะไรที่เกี่ยวข้องกับเพศบ้างหน้าอกหน้าใจนะคะระบบภายในของคุณผู้หญิงนะคะมดลูกเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะของคุณผู้ชายก็ จุดยุทธศาสตร์สำคัญ คุณต้องไปสังเกตตัวเองให้ดีๆนะ ต้องไประมัดระวังตรงนี้ให้มากๆเลยในรอบของเดือนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับการป่วยไข้ไม่สบายอะแบบเย็นเย็นหนาวหนาวนะคะ เป็นหวัดเป็นอะไรแบบนี้ก็ต้องไประมัดระวังในจุดนี้เอาด้วยกันละกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกุมในรอบของเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด ค่ะ และนี่คือคำพยากรณ์ที่มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวพักเบรกกันนิดนึงแล้วกลับมาต่อกันกับอีกสามราศีที่เหลือค่ะ